นี่ค่ะ ได้ฮวกจักตัว โอ้พี่น้อง เห็นไหมคะเห็นไหมนี่ สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วนะคะวันนี้กับช่องอร่อยลั่นทุ่งchannel นะคะ วันนี้สิพาพี่น้องมาบุกบันค่ะมาเล่นบักเล่นวิ่งค่ะพี่น้อง สิพามาเล่นวิ่งส่อนฮวกค่ะพี่น้อง ไปพี่น้องไปส่อนฮวกนำกันเลยค่ะก่อนเท่ากับมีอันนี้ค่ะนี่วิ่งกับ กระตาค่ะพี่น้องไปเอาไปส่อนฮวกกันเลยค่ะ บ่รู้ว่าสิได้บ่ได้พี่น้องเดี๋ยวตั้งกระตาไว้นี่ก่อน สิเบิ่งเด้อ บ่รู้ว่ามันสิได้บ่ ว้ายพี่น้อง ได้ นี่ค่ะได้อยู่ค่ะนี่เห็นปะ นี่ค่ะ ลงไปสิว่าเขาจะไปเหลือกเอาไหมนะพี่น้องนะ
เย่อ้าวบ่ได้ฮวก
เดี๋ยวสอนอะไรนี่กัน มันสิชอบอยู่น้ำพ่นอย่างพี่น้อง
ไม่ได้อ่ะส้ม
โอ้พี่น้องเลยบักหลายเลย
แม่อยากเฮ็ดบ้างอ่ะอยากลงไป ขอลงไปเหยียบฮวกดิบ่แม่ขอลงไปดิบ่
โอ้พี่น้อง คุณนะ เลยบักหลายเลย
แม่นี่ขอลงไปดิบ่อยากลงไปในน้ำ
น้องอลิสอย่าปากดูเลยแม่ว่ามีสมาธิลูกมันสิว่าได้ฮวก
อยากลงไป
นี่พี่น้องเดี๋ยว ใส่ให้เบิ่ง
ยันฮวก
ใกล้ๆ
ไม่ได้สักตัวเลยเลย
คุณนะ โอ้พี่ตัวนึงพี่น้อง นี่ค่ะ
ลึกอ่ะ
เห็นปะลูก
เอาเมื่อกี้เห็นฮวก
บัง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 
เอา ไม่กูจะเล่น
นี่พี่น้อง
แม่ไม่ได้ฮวกสักตัวเลยลิดวะ
โอ้เดี๋ยวนี้กินแรงเลยมัน
เอา
อาทิตย์จะเห็ดลูก เขาสิบ่เลือกก็พี่น้องมันคำหรอเขาสิเฝ้าสอนเฝ้าแล้ว ฮวกบ้านห้านี่ละ โอ้ได้เสยพี่น้องเกือบ
แม่
กันนะลูกกันนะ
อลิพ่อเห็นได้
สอนเอาซื้อนี่กันนะฮะมันเบิ้งกันนะลูกกันนะ โอ้ยผู้ซอยก็ได้ ได้อยู่ดิพี่น้องสองสามตัวก็เป็นยัง
มันมีบนข่อยบาน
เห็นคน โอ้ยเฮียหรอก
เจ้าฮวกแล้ว
ใช่ไม่เห็นคนนะ
อ้าวเมื่อกี้กูเห็นฮวกเย้แต่ว่าเสียไปไหนมาดิ
เดี๋ยวสิพายางมาทางพี่น้อง
อ้าวกูไม่ได้ฮวกอีก
แน่นอนแน่ๆนะครับ
แม่อันนี้เห็นฮวกอยู่นี่
พี่หนูอย่าบอกดูเลยแม่ว่ามีสมาธิ
เอ้า อุ้ย
โอ้ยพี่น้อง
เย้หนูได้แล้วแม่
โอ้
แม่หนูได้แล้ว
นี่ค่ะนี่ค่ะ
แม่หนูได้แล้ว
ไปเหลือกเอาอย่างเงี้ย กดออกมา เอาพี่น้องมันนี่เสียอยู่ หัวมันขอนไหมพี่น้องพูดนะ เขาต้องเฮ็ดค่อยๆแข้งเอาค่ะเพราะว่ามันขอน พูดนะพี่น้อง เดี๋ยวสิเทหัวก่อน เอามังอีกกันพี่น้อง บ้านนี้สิสอนท่านี่ได้มันสิได้บ่ได้พี่น้อง แบบนี้ไม่ค่อยได้เลยพี่น้อง หัวปื๊ดอืดตัวมือนี่ หาสิใส่ก็บ่มีหาสิกินก็บ่มี อีหนูยังบอกก็หลุดแม่สอนหัว มันนั่นสอนแบบนั้นบ่ได้พี่น้องมันต้องแข้งเอาสิเพราะว่า มันนั่นตื้น โอ้พูดนะ พูดนะหินก็หลายแต่เฮ้อ เอ๊ะสิเอาให้เบิ่งไกลๆ ฮวกมันเป็นขาหรอคะ เป็นขาแล้วดิ เดี๋ยวนี้กินแรงกับพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านไป แง่ไข่หมดแดงเหมือนนี่มาส่อนฮวก โอ้ยมันยังกัดแล้ว กันนะพี่น้องบวกหน่อยๆนี่จ้ะ โอ้ย โอ้ย
มาตอดหัว
ได้บ่เนาะพี่น้องเอายังมีเสืออยู่พี่น้อง ได้สี่หาตัวดิ จนสิคำหรอพี่น้องยังไงมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน พี่น้องคุณบ่เหรอเด้อบัดนี้ โอ้พี่น้อง นี่ค่ะ
แต่ว่า
อัน หลังจากที่จำความได้กับประมาณ10 กว่าปีที่แล้วพี่น้องที่เคยส่อนฮวก ขันน้ำตื้นๆนั่นสิเขาก็ต้องแข้งเอาสิพี่น้องเพราะสั่นมันสอนมาได้ก็โอ้ มีขาแล้วพี่น้องนี่ฮวกตัวนี้ ความสิเป็นเขียดหรอคุณนะนี่เขาเอิ้นว่าฮวกกบพี่น้องนี่ เป็นขาแล้วค่ะนี่เห็นปะ นั่นละฮวกกบพี่น้อง
ไม่ได้หัวตัวได้ข่อยนี่
ไปคอยอีกค่ะพี่น้องมันก็ยังตื่นยังจืดแท้ สอนเอากันนั่งสอนเอากันนะ เอา นี่จะฮวกน้อย เอาฮวกน้อยมาใส่ มันคือไงบ่พร้อมกันฮวกขิงขากับฮวกกบเนาะนี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง นี่คือบ่มี นี่บ่มีพี่น้อง อายุหากินแบบอีสานบ้านเฮาซุมื้อนี้บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง เด็กน้อยวัยรุ่นกันใหญ่เป็นสาวบ่ดอกบ่ฮู้จักวิถีชีวิตสมัยเก่า อนุรักษ์วิถีชีวิตไว้ค่ะ ลูกหลานสิได้ฮู้จัก การส่อนฮวกการใช้ชีวิตแบบ ไม่ต้องลงทุนสักบาทแต่ได้กินไหม โอ้พี่น้อง คุณนะ ใช้หลักกระตาเฮา หากระตากัน เหงื่อสับเลยพี่น้อง บุนะ นี่จะได้เท่าไรเลยเนาะ ฮวกกบพี่น้องนี่ เป็นขาบ่ล่ะ ได้หอนบักหอย นี่ฮวกกบ
ต้องได้หอยตัวนี้กูคิดว่าหัว หอย ตัวนึง บางหอยไฟ ตึ๊บกูหมานี่
เอาลิ้นจะปากลูก
เอาไปสักที
โอ้พี่น้อง โอ้พี่น้องมาเบิ่งกันเดี๋ยว อีกจักบาทกันคือจังมันสิมีอยู่
โอ้แต่หัวตัวนึง
มาพี่น้องมาเก็บฮวกใส่กันกันนะ นี่ค่ะ ได้ฮวกจักตัว โอ้พี่น้อง เห็นไหมคะเห็นไหมนี่ อย่ามาไกลๆอีกจังน้อยกันนะ นี่พี่น้องฮวกเขา นี่ค่ะฮวก ตัวนี้นี่สิเป็นกบเหรอนี่
จึ๊บ
หาอยู่หากินแบบนี้สิบ่ค่อยมีหรอกพี่น้อง เด็กน้อยเกิดไม่เริ่มสิบ่ฮู้จักค่ะก็เลยต้องเขาก็ต้องพาเขาเฮ็ด เดี๋ยวคันแม่น มีบักหอยเดี๋ยวสิพาไปงมบักหอยอีกจักมืออยู่พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องฮวกที่เฮาสอนมาหั่นนี่ค่ะได้หลายเติบไปเด้นี่ สิบ่ได้บาง กิโลหนึงบ่สั่นก็ครึ่งกิโลนี่พี่น้องกาบ่ถึกนี่ค่ะ ไปพี่น้องเฮาเอาไปเฮ็ดแนวกินแรงกันจักสิได้หยังกินแรงพี่น้องบ่หมกกับแกงใส่บักฮุ่งนี่แหละพี่น้อง ได้บักหอยน้ำพี่น้อง ได้ยัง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 อยู่ฮวกก็ได้
มีหัวอีบ่
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อน พอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปหยังกะจังรุ่นกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้อร่อยลั่นทุ่งน้ำเด้อค่ะจังสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องสวัสดีค่ะ